ค่ะสวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกก็ ต้องขออนุญาตนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อขอพูดเกี่ยวกับเรื่องช้างอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเมื่อคลิปก่อนๆก็พูดถึงเรื่องช้างเนาะวันนี้ก็ ทำติดต่อกันไปเลยนะคะ จะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะ แล้วช้างวันนี้นะคะ ที่คุณนกจะพูดถึงนะคะ ก็คือ ช้าง พายดาวมงคลนะคะหรือช้าง ดาวพายมงคลนะคะ ก็ เป็นกระแส ฮิต ติดอันดับเลยนะคะ เป็นช้างที่ดังมากๆเลยนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่า ช้างเชือกนี้นะคะ ก็จะหมอบจะหมอบกราบนะคะ หมอบคานหมอบกราบได้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นช้างที่เป็นช้าง ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะ ได้ยินเสียงเพลงแล้วจะต้องดิ้นเลยนะคะ ดิ้นไม่หยุดเลยนะคะ ชนิดที่ว่า ดิ้นแต่ละครั้งนี่ควานพ่อควานนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของนะคะ ก็จะต้องควบคุมนะคะ เพราะว่าดิ้น เป็นช้างที่ดิ้น เป็นช้างที่เต้นสุดวิสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงเลยนะคะ เป็นเป็นช้างที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจนะคะ ได้ยินไม่ได้นะคะ เป็นเต้นเลยนะคะ อันนี้ขึ้นชื่อเลยนะ ขึ้นชื่อหมอบคานนะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อในการเต้นนะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อในการทำบุญด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตเลยนะทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ขอพูดเรื่องช้างต่อนะคะนี่ก็คือช้าง พายดาวมงคล เดี๋ยวคุณนกจะพาจะพาทุกท่านไป ติดตามคลิปเลยนะคะ คลิป ซึ่งมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่ ช้างพายดาวมงคลนะคะ เป็นช้างนำขบวนนะคะนำขบวนไปเปิดงานอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าคลิปที่คุณนกติดตามอยู่เขาไม่ได้บอกนะคะ ว่าไปไปงานอะไรนะคะ ติดตามกัน ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังพา ช้างพายมงคลเข้าไปนะคะ เพื่อจะไปถวาย สิ่งของกับ หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อหรือหลวงปู่นี่ค่ะ น่าจะเป็นหลวงหลวงหลวงพ่อประสานนะคะ จังหวัดยโสธรนะคะ ถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่า คลิปเขาไม่ได้พูดถึงนะคะ ว่า พาไปที่ไหนนะคะ รู้แต่เพียงว่าน้องดาวนะคะ น้องดาว พายดาวมงคลนี่เขาจะเป็น ช้างนำขบวนนะคะ แต่งองค์ทรง สวยมากเลยนะคะ รูปหล่อมากๆเลยนะคะ วันนี้โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะสีสันนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนกับช้างเผือกเลยนะคะ ช้างเผือกในในใน นวนิยายโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังนำช้าง น้องดาวนะคะ เอาแล้วสั่งหมอบกราบแล้วนะคะ โอ้โห เขาหมอบกราบได้สวยมากๆเลยค่ะ คุณนกยอมรับเลยค่ะ ทุกทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ เอาตอนนี้กำลัง พา กำลังจะถวายอะไรคะเนี่ย ถวายอะไรหลวงพ่อคะเนี่ย โอ้โห สุดยอด นำไปถวายแล้วนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สั่งให้กราบนะคะ แม่ๆนะคะ ก็พากันตื่นตาตื่นใจนะคะ กับ กับภาพที่เห็นเบื้องหน้านะคะ ว่าน้องดาวทำได้ยังไง โอ้โห ตอนนี้ก็กำลังจะ ถวายอีกนะคะ หลวงพ่อน่าจะเป็นหลวงพ่อประสานนะคะ วัดจังหวัดยโสธร คุณนกก็ไม่ทราบนะคะ ว่าชื่องานอะไรนะคะ เพราะว่าคลิปเขาไม่ได้บอกนะคะ ตอนนี้ควานช้างก็สั่งให้หมอบกราบนะคะ แล้วก็คาน คานเข้าไปถวายนะคะ ถวายสิ่งของนะคะ อือหือ ช้างพายพายดาวมงคลนี่สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดช้างเลยอะ คือเขาไม่มีลักษณะที่จะ ขัดขืนนะคะ คือจะเชื่อฟังคำสั่งของควานตลอดนะคะ ต้องยอมรับนะคะ โอ้โห เพราะว่า ช้างก็เพิ่งอายุห้าขวบนะคะ การที่จะสั่งให้หมอบกราบหลายครั้งหลายครั้งนี่ ก็คงจะเป็นการยากหน่อยเพราะว่าห้าขวบก็เหมือนเด็กเด็กห้าขวบอะค่ะ บางครั้งก็อาจจะมีการดื้ออะไรเงี้ย ดื้ออาจจะมีการขัดขืน บางครั้งก็อาจจะ เกิดอาการรำคาญว่าหมอบกราบหมอบกราบอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเข้าใจนะคะ เพราะเป็นช้างเด็ก แต่อันนี้เขาจะไม่มีอาการขัดขืนเลยนะคะ ทุกท่านสังเกตไหมคะว่าเขาจะเชื่อฟังคำสั่งของช้างมาก เราต้องยอมรับเลยนะคะว่าช้าง เชือกนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ คุณนกสังเกตนะคะว่าหน้าเขาจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตาเขาจะสวย ตาเขาจะหวานเลยนะ ช้าง ช้างพายดาวมงคลเนี่ย โหสุดยอด <laughs> แม่แม่ก็พากันปลาบปลื้มเนาะ ไม่ไม่เคยเห็นช้างที่จะน่ารักอะไรขนาดนี้ คือเขาจะเป็นช้างลักษณะอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ช้าง พายดาวมงคลนะคะ นับว่าเป็นโชคดีนะคะ โชคดีของ พ่อควานแม่ควานที่เป็นเจ้าของช้างนะคะ เป็นเจ้าของพายดาวมงคลนะคะ ช้างลักษณะนี้นะคะคุณนกดูแล้วเป็นช้างที่ รู้คุณเป็นช้าง เป็นช้างลักษณะเด่นนะคะ น้องดาวเนี่ย เป็นช้างค้ำคูณนะคะ ถ้าใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยโอ้โหสุดยอด ครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินทองไหลมาเทมาว่างั้นเถอะ ถ้า ถ้าได้ช้างที่มีลักษณะค้ำคูณ ลักษณะมีบารมีนะคะ คุณนกดูลักษณะของของน้องดาวนะคะพายดาวมงคลนี่เขา อยู่ในลักษณะนี้เลยลักษณะเด่นนะคะ ช้างที่ว่า เรียกทรัพย์ ช้างค้ำคูณครอบครัวค่ะ คุณนก ต้องยอมรับเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกให้ดูยาวๆเลยนะคะ ให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะได้ดู ช้าง ดาว พายดาวมงคลนะคะ เขาสุดยอดจริงๆโอ้โห ถ้าเป็นช้างบางเชือกนะคะอายุห้าขวบเนี่ยเขาก็ต้องมีอาการขัดขืนบ้างนะคะว่า เออสั่งให้หมอบกราบ สั่งให้ทำนู่นทำนี่บางทีก็เนาะเด็กก็เนาะก็จะเกิดอาการงอแงแต่ว่าน้องน้องดาวนี่เขาไม่มีอาการงอแงเลยนะคะ ค่ะทุกทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ คลิปที่ผ่านมาที่คุณนก นำเสนอทั้งท่านนะทุกทุกท่านได้ รับชมนะคะน้องดาวมงคลก็ได้ น้อง ดาว น้องพายดาวมงคลก็หมอบกราบนะคะหมอบกราบหมอบคานได้อย่างสวยงามนะคะ ก็เป็นช้างที่ มี กิริยา ยังไงเดียโอ้โหภาษาไทยคุณนกนี่ คือเป็นช้างที่ อ่อนอ่อน เป็นช้างที่ นุ่มนวลนะคะนุ่มนวลต้องขอโทษนะคะการใช้ภาษาไทย ก็ เป็นช้างที่เชื่อเชื่อฟังควานมากๆเลยนะคะก็ทุกทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าโอ้บรรดาแม่ๆนะคะแม่ๆเฟซบุ๊กเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยก็ เป็นปลื้มกันเลยนะคะตอนนี้ จบจากคลิป ที่ผ่านมานะทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะตอนนี้คุณนกก็จะพาทุกทุกท่านไปชมอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปที่ น้องดาวผู้มีดนตรีในหัวใจนะคะไปดูการเต้นของเขานะคะ ว่าเขาจะเต้นน่ารักขนาดไหนนะคะ ค่ะตอนนี้พ่อควานสั่งให้หยิบตะกร้านะคะแต่เขาไม่ยอมหยิบตะกร้านะคะทุกทุกท่านเห็นอะไรใช่ไหมคะ เขาหยิบลำโพงค่ะ โอ้ยอะไร พ่อควานสั่งให้หยิบตะกร้านะคะตะกร้า ซึ่งเป็นสิ่งของที่ว่าจะไปถวายไปตักบาตรนะคะถวายถวายพระนะคะ แต่น้องน้องดาวไม่ยอมหยิบนะคะน้อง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 ดาวของเราหยิบลำโพงนะคะ เอาละเขาจะไปทำอะไรลำโพง ค่ะ เอาละ ลำโพงก็ค่อนข้างหนักนะคะก็ ทั้งทั้งยกทั้งลากกันเลยนะคะ เราไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ถนนแล้วนะคะ ดูเขาฟังคำสั่งนะคะ เขาเขาฟังคำสั่งพ่อควานของเขานะคะ อืม เอาละ เดี๋ยวติดตามกันค่ะว่าเขาจะทำอะไรต่อนะคะ โอเค เอาแล้วค่ะ น้องดาวของเรานะคะ ผู้มีดนตรีในหัวใจ ตอนนี้พ่อควานเปิดเพลงให้เต้นกันแล้วนะคะ เอาละค่ะ น่ารักมาก เป็นช้างที่ค่อนข้างที่ว่าได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะคะ โอ้โห มีการยกขาด้วยนะคะ ยกยกขาเต้น โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ
ยืดเส้นยืดสายก่อนครับ ก่อนที่จะใส่บาตรครับ
ยืดเส้นยืดสายก่อนการใส่บาตร เอาละค่ะ เต้นกันใหญ่เลย โอ้มีการส่ายก้นด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอด ส่ายก้น ส่ายก้น โอ้ ยกขา โอ้ หลายท่าดีค่ะ เต้นหลายท่าเลยค่ะ อ๋อ โอ้โห ส่ายก้นค่ะตอนนี้ โอ้ ส่ายหัวด้วย เอาเต้นหลายท่าหลายส่ายก้นส่ายหัวส่ายหัว โอ้โห อะไรจะขนาดนี้น้องดาว เอาแล้วค่ะ โอ้โห เต้นสุดฤทธิ์สุดเดชเลยค่ะ น้องดาวของเรา โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห เอาละ เต้นรอนะคะ จนจนพระมาแล้วนะคะ โอ้น้องดาวนี่สุดยอดเลยค่ะ เต้น ผู้รักดนตรีนะคะ มีดนตรีในหัวใจนะคะ มาเรามาดูปฏิกิริยาของน้องดาวกันนะคะ โอเค หมอบแล้วนะคะ ตอนนี้หมอบหมอบกราบแล้วนะคะ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้น้องดาว คุณนกเห็นแล้วคุณนกมันเขี้ยวค่ะ มันเขี้ยวมันไส้ปนความเอ็นดู เหมือนกับผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กอะค่ะ เพราะเขามีอายุแค่ห้าขวบนะคะ ก็เขาก็เหมือนเด็กๆเนาะ เราเราดูความน่าน่ารักของเขาเนาะ เราก็เกิดอาการมันเขี้ยวมันไส้อะ เหมือนกับ เหมือนกับเราเอ็นดู เหมือนเด็กเด็กคนหนึ่งอะค่ะ ดาวเขาก็เพิ่งห้าขวบเนาะ เขาก็เหมือนเด็กคนหนึ่ง น่ารักไปซะหมดดูสิ โอ้โห ดู โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ น้องดาว น่ารักมากๆ สุดยอดช้างเลยนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของเจ้าของนะคะ เจ้าของช้างนะคะ โอ้โห น้องดาวนี่สุดยอดแล้ว โอเค ค่ะ โอ้ มีการคำนับด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย รู้จริงๆ แสนรู้จริงๆ โอ้โห เป็นช้างที่รู้มากๆเลยนะคะ ค่ะ ทำบุญตักบาตรเสร็จนะคะ ก็เต้นกันต่อค่ะ อ้าว เต้นกันต่อน้องดาว เต้นให้ โอ้โห โอ้เหนื่อยแล้ว
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านแล้วเหนื่อยแล้วค่ะ น้องดาวบอกไม่เอาแล้วพ่อ พ่อควาน น้องดาวกลับบ้านแล้วน้องดาวเหนื่อยอะไรถือตะกร้ากลับแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออย่านับก่อนลูก
สั่งให้หยุดรอเขาก็รอนะคะ เขารู้ภาษานะคะ
ก่อนนะลูก
โอ้โห อะไรเนี่ย
นับ
โอ้โห หมอบกราบนะคะ หมอบอีกครั้งนะคะ เขารู้ที่นะคะว่าทำบุญเสร็จนะคะ ก็จะต้องมาหมอบตรงนี้อีกนะคะ วันนี้แม่ควานไม่ไม่ไม่ทราบไปไหนนะคะ พ่อควานก็เลยทำหน้าที่แทนนะคะ พ่อควานก็ไม่ได้บอกเลยเนาะว่าแม่ควานไปไหน แม่ควานอาจจะติดธุระนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมาทำบุญร่วมกับพ่อควานก็พาน้องดาวมาทำบุญนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้พ่อควานสั่งให้ไปหยิบลำโพงนะคะ หยิบลำโพงกลับบ้าน โอ้โห รู้เรื่องไปหมดนะน้องดาว คุณนกเห็นแล้วคุณนกก็มันเขี้ยว มันเขี้ยว มันเขี้ยวแบบ ค่ะ ก็อย่างที่คุณนกนะคะ ได้ได้นำเสนอนะคะสองคลิปนะคะ คลิปแรกก็เป็นคลิปที่ว่าไป เป็นนำช้างนำขบวนนะคะ ไปถวายสิ่งของให้กับหลวงพ่อประสานนะคะ และคลิปที่สองก็เป็นคลิปการเต้นนะคะ การเต้นของช้างพายพายดาวมงคลก่อนที่ว่าจะ บิณฑบาตนะคะ ก่อนที่จะ บิณฑบาตแด่พระสงฆ์นะคะ ทุกทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ ทุกท่านเห็นความน่ารักของเขาแล้วนะคะ ช้างพายดาวมงคลนะคะ เป็นช้างที่คุณนกดูแล้วเป็นช้างที่มีลักษณะเด่นนะคะ เป็นลักษณะที่ว่าเป็นช้างที่ค้ำคูณนะคะ บุคคลใดได้เป็นเจ้าของแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ เป็นช้างที่รู้คุณ เป็นช้างที่ค้ำคูณนะคะ ครอบครัวใดได้ไปครอบครองนี่ ถือว่าเป็นช้างนำโชคนะคะ รัก ลักษณะของเขาจะเด่นมากเลยนะคะ ยิ่งยิ่งคลิปแรกที่คุณนกโชว์ทุกทุกท่านนะคะ ที่เห็นแล้วที่ว่าเขาแต่งแต่งทรงแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นเป็นช้างเขาเรียกอะไรล่ะ ช้างเผือกเนาะโอ้โหน่ารักมาก หล่อมากๆเลยนะคะ สมบูรณ์ perfect เลยนะคะ คุณนกยอมรับเลยนะคะ ก็เป็นที่ฮือฮานะคะของของบรรดาแขกที่มาร่วมงานนะคะ ก็ได้ถ่ายรูปทำคลิปกันนะคะ ก็เป็นช้างที่สร้างความสร้างสีสันนะคะ เป็น สร้างความ ตื่นตาตื่นใจให้กับทุกท่านที่ที่ได้พบเห็นนะคะ ยิ่ง คลิปที่เขาเต้นด้วยนะคะโอ้โห พลายดาวมงคลนี่เต้นนี่สุดสวิงเลยนะคะ สุดยอดคุณนกเห็นแล้ว คุณนกก็เป็นปลื้มนะคะติดตามมาเนาะติดตาม ช่องช้าง พลายดาวมงคลนี้ก็ติดตามมาตั้งแต่เขาตัวเล็กๆตอนนั้นเขาค่อนข้างที่จะดื้อเนาะแล้วเขาจะติดติดพ่อของเขามากเลยนะพ่อควานของเขานะคะ เขาจะเชื่อฟังพ่อควานของเขาถ้าวันไหนพ่อควานหายไปนี่โอ้โหเขาจะ สำแดงฤทธิ์มากเลยนะคะสมัยที่เขาตอนตอนที่เขาขวบสองขวบนี่นะคะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะทุกท่านก็ต้องเข้าใจนะคะช้าง ช้างเนาะช้างเด็กเนาะ เหมือนเด็กอะเหมือนเด็กอะค่ะสองสามขวบนี่ก็จะงอแงนะถ้าไม่ถ้าไม่เห็นผู้ปกครองใช่ไหมคะถ้าเขาติดติดเด็กๆถ้าติดคุณพ่อคุณแม่ถ้าคุณพ่อคุณแม่หายไปเนี่ยก็จะงอแงนะคะเช้าดาวมงคลเนี่ย เหมือนกันเลยค่ะ คลิปก่อนที่ตอนที่เขายังเด็กๆอยู่นะคะประมาณสักขวบสองขวบเนี่ยโอ้โห ถ้าเขาไม่เห็นพ่อควานนี่เขาจะ งอแงมากเลยนะวิธีงอแงของเขาเขาจะใช้งาทิ่มไปไปไปที่ดินนะคะ ลักษณะของเขาจะออกอาการแบบนี้เลยเขาจะงอแงเขาจะ ทิ่มเอาเอาเอางาทิ่มดินนะคะแล้วก็เอาข้างหลังชี้อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือลักษณะที่เขาเขาไม่พอใจแล้วเขางอแงและที่เขาไม่เห็นพ่อควานของเขานะคะ ซึ่งเป็นก็เป็นเรื่องปกติของช้างช้างเด็กนะคะก็เหมือนเด็กๆทั่วไปอะค่ะก็งอแงเนาะก็เป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งคุณนกเห็นแล้วคุณนกก็ประทับใจ ยอมรับว่าติดตาม น้องพายดำคนนี้ติดตามตลอดนะคะจริงๆแล้วคุณนกก็ติดตามหลายเชือกเนาะพอดีมี หลายๆท่านเข้ามาคอมเมนต์เนาะ ก็อยากจะให้คุณนกอะ ทำคลิปช้างเกี่ยวกับช้างนี่ค่ะก็มีการ ที่เข้ามาติดตามคุณนกเนาะก็บางท่านก็บอกว่า ให้คุณนกทำพาไป พาไปชม น้อง ช้างน้องชื่อช้างอะไรอะน้องกะละมังเออ ให้ให้ให้คุณนกพาไปชม ช้าง ชื่อช้างกะละมังแล้วก็ช้างสงกรานต์สงกรานต์เนาะให้ให้คุณนก ทำคลิปให้คุณนกนำเสนอและพาไปดูหน่อยคุณนกก็ ไม่แน่นะคะคลิปต่อไปคุณนกอาจจะ นำพาทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ไปชม ช้าง กะละมังซึ่งเป็นช้างเด็กนะคะเป็นช้างเด็กน่ารักน่ารักนะคะ คุณนกคิดว่าการนำเสนอเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะเรื่องเกี่ยวกับ ช้างแล้วเป็นช้างเด็กๆนี่อ๋อ ก็คุณ คุณแม่เนาะทุกทุกท่านที่ ติดตามคุณนกอยู่ก็คงจะชอบอะค่ะ ชอบ ช้างเนาะเพราะช้างเป็นช้างเป็นช้างสิริมงคลอยู่แล้วเนาะเป็นช้างคู่คู่บ้านคู่เมืองของเราอะ และเป็นช้างนำโชคด้วยนะคะสังเกตนะคะว่า ครอบครัวไหนนะคะที่มีช้างไว้ในครอบครัวไว้ในครอบครองนะคะก็ จะ จะเสริมสร้างบารมีให้กับครอบครัวนั้นนะคะก็ ทำให้ครอบครัวนั้นก็อยู่ดีมีสุขเนาะอยู่ดีอยู่ดีกินดีแล้วก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองเนาะ เพราะว่า ช้างนี่ก็เป็นช้างขึ้นชื่อเป็นช้างสิริมงคลอยู่แล้วคุณนกเชื่ออย่างนั้นนะคะ ก็ ก็ก็ขอแสดงความดีใจกับ หลายๆท่านหลายๆครอบครัวเนาะที่มีช้างไว้ในครอบครองเนาะ คุณนกเนี่ยเป็นคนที่ชอบช้างนะรักช้างเนาะแต่ไม่มีโอกาสเนาะ <laughs> ไม่มีโอกาส คือคงจะไม่มีทรัพย์มากมายขนาดที่จะมีช้างไว้ในครอบครองเนาะ แต่ก็ ก็ได้แต่ ดูดูคลิปตามช่องต่างๆก็ดูแล้วก็เกิดความเอ็นดูช้างเนาะเพราะว่า ช้างก็เป็นสีสันของเอ่อ ของเอ่อ เป็น เรียกยังไงอะ เป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นช้างนี่ก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติเลยก็ว่าได้เนาะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับ เจ้าของช้างทุกทุกท่านนะคะที่มีช้างไว้ในครอบครองนะคะแล้วก็ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ เจ้าของช้าง พายดาวมงคลนะคะที่ได้ช้างน่ารักน่ารักนะคะช้างที่ พ่อควานได้ได้ฝึกฝนได้ฝึกฝน ฝึกอบรมเนาะได้ฝึกเขาโอ้เขาก็เชื่อฟังตามคำสั่งเนาะเป็นช้างแสนรู้เป็นช้างที่น่ารักอ่อนโยนนะคะคุณนกยอมรับเลยนะคะช้างพายดาวมงคลนะคะ ก็ ขอแสดงความดีใจด้วยค่ะ สำหรับ คลิปคลิปนี้นะคะคุณนกก็ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามคุณนกจนจบคลิปนะคะ ก็คุณนกก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะก็ติดตามคุณนกต่อไปนะคะว่าคลิปหน้าคุณนกจะทำคลิปเกี่ยวกับช้าง คุณนกจะพาไปดูช้าง ช้างเด็กนะคะ ชื่อช้างอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามต่อไปเลยค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ